ครับ นี่ผมจะเริ่มกดให้ดูตั้งแต่สร้างเกมเลยนะครับ กด create ตรงนี้นะครับ Hot Unit Test Online 1.2 นะครับ create game ปั๊บ Streaming Data Entering Lobby โอเค อันนี้ AI นะครับ ผมกด Start Game ปั๊บ Start นะครับ 1 0เข้ามาโหลดนะครับ โอเค Terran สีแดงเป็น Terran นะครับ ใช้ Marine 40 ตัวนะครับ Marauder 20 นะครับ เกินไปเยอะเลย ทำไงดี เคลียร์ เอาใหม่นะครับ 40 20 10เขาบอกว่าไงนะครับ กดดูวันนี้นะครับ ถ้าอัปเกรด มันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ โอเค Medivac อันไหนว่า Auto Turret Medivac นะครับ เอาออกให้หมดนะครับ ต่อมาเป็นฝ่าย Zerg นะครับ Hydra 25นะครับ Roach 25นะครับ กดที่ Zerg อันนี้นะครับอัปเกรด ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ยิงไกล Zerg นะครับไม่มีนะครับ เอายัดโด โอเคต้องอย่างนี้นะครับ ต้องขาวๆไว้นะครับเข้าใจผิด โอเคไม่มีนะครับไม่มีนะโอเค Roach ก็ไม่มีนะครับ ตามนี้นะอ๋อลืม range ครับโอเค range นะครับ range ไม่มีนะครับ range 5นะครับ unit เท่านี้ supply เท่านี้นะครับ สตาร์ทนะครับ อ๋อใหม่อีกแล้วมันชอบพูก่อน เอาละครับสตาร์ทนะครับ ดูท่าทาง Zerg จะชนะนะครับ ชนะแบบ ขาดโคตรพ่อโคตรแม่ขาดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเคลียร์สำหรับทุกคนแล้วนะครับ ว่าชนะขาดลอยนะครับ จบการรายงานเป็นเท่านี้นะครับ